ใหญ่มาเฮ็ดจั่งใดวะทีนี้ ถ้ามันใหญ่มาเฮ็ดจั่งใด
มันฮะ
ถ้ามันใหญ่มาเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้มันหลายจั่งซี้
เออเอาไปนั่นละ
อยู่เรือนก็บักหลายพ่อเฒ่าก็เลี้ยงเด้อ ห้าตัวหกตัวอยู่เรือน
หลายคักยังมา
อ้าวคุณแม่มาแล้ว
แน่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 บ่กัดดอกบ่กัด
อ่าเพิ่นมาเลียใส่ดอก มาเลีย
นั่นนี่บ่กัด นี่เขาเอาไปแล้วได้ครึ่งนึงนี่
อ่า
ทั้งหมดมัน สี่ยี่สิบตัวนี่เนี่ยเหลือแปดตัว
ออกหลาย
เขาเอาไปเบิดแล้วเขาเอาไปหลายแล้ว เขาเจ้าขี่รถผ่านไปผ่านมานี่ล่ะล่ะเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเลยขอ
อืม อืม อยู่เรือนก็หลายคักโหงไปโหงมาอยู่จนเขาบ่กล้าไปส่งไปรษณีย์พู้นน่ะ ตัวนี้เป็นตาใหญ่กว่าหมู่เนาะตีนมันใหญ่
อันนี้อันรุ่นเนี่ยรุ่นเนี่ยเหลือสองตัว
ตีนมันใหญ่เนาะ
เออ
หมาพันธุ์
บักใหญ่พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ อันนี้รุ่นน้อยนี่มันบ่ค่อยแข็งแรงแม่นบ่ให้กินนม
อืม ลูกจักแม่ลูกสองแม่บ่
สองแม่ ซุ่มน้อยนี่แม่นี่
เออ
ซุ่มนั่นอีกแม่นึงน่ะเหลือสองตัวแม่นั่นเหลือสองตัว
อืมเอ้ากัดกันเอ้า
เข้าไปเบิดแล้ว
หือหือ
เถียงกันได้แต่นี่
เอ้าเถียงกันเอ้าเอ้าเอ้าโอ้
วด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  เอา
อา ญาดกัน
เถียงกัน
เอ้า
อยากกินข้าวยังไม่กิน
อืม
เลี้ยงซุ่มพิการมันน่ะผู้ข้างบนพิการ
อารับบริจาคนะครับผมโอนมาคนละหมื่นนะครับ มาช่วยน้องหมาดูสิครับน่าสงสารมากเลยดูสิสัตว์ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะครับ
เออพิการสองตัว
โอนมาได้นะครับผมพร้อมเพย์นะครับ
เออ เดินมาเลย
โอนมาคนละหมื่นสองหมื่นนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ห้าสี่เจ็ดหกสองสี่นะครับ
อืม
โอ้ยนี่ก็น่าสงสารครับ
อืม
ดูสิครับ เอ้าอันนี้ก็น่าสงสาร
อืม
ไม่งั้นจะเอาไปปล่อยที่วัดแล้วเอ
อืม้
ยคุณแม่ นี่ครับผม
คุณแม่ยายายา
อันนี้ อันนี้ดูสิครับ
นั่นไอ้ายกัด
นี่ครับเป็นน้อง
ไอ้ายกัดจนว่าขาขาดขาหัก
เอ่อ อันนี้พี่ชายกัดนะครับดูสิครับ โอนมาได้นะครับโอนเข้ามาเบอร์ไปรษณีย์นี่นะครับพร้อมเพย์
อืมอืมอืม
นะครับมาคราวหน้าจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
ครับนี่ตัวเนี้ยตัวร้ายตัวร้ายตัวเนี้ยอีตัวร้าย
มาถ่าย อ่า ตัวนี้ตัวใหญ่ก็มารังแกน้องครับตัวนี้
อืมอืมมันแกเขาเนี่ย
ครับรังแกน้อง นะครับ ได้